ช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบางไทรคันทรีคลับนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องระเบิดทรายนะครับมาอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับซึ่งการระเบิดทรายเนี่ย ที่ปกติเราทำอย่างผมทำส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นแนวขึ้นออกนอกจบเข้าในก็คือแนว out to in นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมี มาเปรียบเทียบกันทั้งสองแบบก็คือแบบหนึ่งคือ out to in แบบเดิมที่มีการเปิดหน้าเหล็กแล้วก็ขึ้น out to in กับแบบที่สองนะครับก็คือ in to out นะครับซึ่งทั้งสองแบบเนี่ย มีความแตกต่างกันแน่นอนแต่เขาบอกว่าการขึ้นแบบแรกเนี่ย มีคนบอกว่ามันไม่ค่อยแน่นอนวันนี้ผมเลยจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูว่าถ้าผมทำส่วนตัวผมดูว่าถ้าเกิดผมทำแบบแรกกับแบบสองผลงานออกมาแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราอธิบายคร่าวๆก่อน ตีให้เป็นสวิงให้ดูก่อนนะครับว่าการตีแบบแรกนะครับ ลูกจดอยู่แบบนี้นะครับ ผมจะมีการเปิดหน้าเหล็กเล็กน้อยรวมทั้ง ขาสองข้างจะยืนแบบนี้นะครับ ปักไปในนี้นะครับในพื้นทรายให้แน่นแล้วก็เสร็จแล้วลากออกนอกหักข้อมือขึ้นแล้วผมก็สับ เข้าด้านในแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยตามหลักเนี่ยลูกจะมีสปินเยอะนะครับแล้วก็จะมีการตี pop up ตักลูกค่อนข้างง่ายนะครับ กับแบบที่สองนะครับที่มีคนบอกว่าอันนี้ก็ดีผมก็เลยอยากมาลองว่ามันต่างกันยังไงนะครับแบบที่สองคือการจดไม้ปกตินะครับ แต่ยืนแบบนี้นะครับ ยืนปิดแบบนี้นะครับแบบแรกยืนเปิดแบบที่สองยืนปิด แล้วก็ให้ตีแบบ in to out อ่าฟังดูแล้วเหมือนยากกว่านะครับเราจะลองดูว่าขึ้นแบบนี้แล้วมีการตักลูกแบบจาก in to out เนี่ยมีคนบอกว่าแน่นอนกว่าจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองไปทำกันดูแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับแบบแรกนะครับ ยืนเปิดนะครับเปิดหน้าไม้แล้วก็ยืนเปิดด้วยนะครับ ลากไม้ออกด้านนอกนะครับ ตีหลังลูกประมาณหนึ่งนิ้วครับ ก็โอเคหรืออาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งผมอาจจะเคยชินกับแบบนี้นะครับก็ถือว่าเรียกได้ว่าถ้าดูจากระยะแล้วก็อยู่ห่างคันธงสักประมาณสักคันธงหนึ่งแต่จากระเบิดทรายตรงนี้ระยะก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ หลา ก็ถือว่าไม่แย่นะครับก็ถือว่าสมมุติว่าเรา พาห้าเราตีมาอยู่ตรงนี้นะครับสามขึ้นไปสี่ก็ยังมีโอกาสพัดพาอยู่นะนี้เรามาลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบต่อไปนะครับก็คือแบบ in to out นะครับซึ่งการเตรียมนี้ผมจะขออนุญาตตีให้ดูก่อนนะครับว่า เราตีกับทรายจะเป็นยังไงนะครับ ยืนปิดนะครับแบบนี้ ขึ้นไม้ เข้าในนะครับ drop มือลงมาก่อนและขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้น drop มือลงมา turn แบบนี้นะครับลองดูซิว่าผลงานจะแตกต่างกันไหมนะครับ ก็จากการที่เราตีทั้งสองแบบนะครับ แบบแรกต้องยอมรับว่าผมตีแบบแรกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้ซ้อมมาก่อน พอเรามาตีเนี่ยแน่นอนว่าลูกแรกเนี่ยเราเข้าไปเลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่เรื่องระยะเนี่ยในวันนี้ด้วยความผมตี ระยะเหมือนเกือบจะเต็ม speed ของผมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ระยะประมาณ สามสิบ หลาเนี่ยได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตีสั้นกว่านี้มันก็ต้องลดระยะลงนะฮะ แล้วพูดถึงแบบที่สองนะครับ แบบที่สองเป็น in to out การตีแบบที่สองเนี่ยนะครับ ที่ผมลองดูแล้วก็คือว่าเมื่อมีการยืนนะครับ เราก็ต้องเปิดหน้าเหล็กเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามุมที่เข้านะครับ เราต้องยืนปิด แต่ตอนลงไม้เราต้องรู้สึกว่า drop ไม้ลงก่อน drop มือลงมาก่อน feeling เราคือตรงนี้ drop มือลงมาปุ๊บแล้ว turn ซึ่งผลงานที่ออกมาถามว่า จะบอกว่าใกล้เคียงกันมากนะครับพอลูกที่ไปนะฮะสังเกตมีความใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็แต่ว่าส่วนตัวอาจจะยังไม่เคยชินกับแบบนี้ แต่ถามว่า ความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันจะ ฝืนนิดนึงตรงที่ว่ามันต้องเปิดหน้าเหล็กแต่เราตี in to out อ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามันงงๆนิดนึงซึ่งจริง ๆ แล้วการที่มันสามารถตบเข้าไปได้เนี่ย มันอยู่ที่การ drop ลงมาและ turn ตัว ปิดหน้าไม้เข้าไปแบบนี้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันเลยทำให้ลูกนะครับไปค่อนข้างตรงตามทิศทางที่เราต้องการนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นการตีซึ่งสามารถตีได้ทั้งสองแบบนะครับ ส่วนใหญ่ผมสังเกตผมจะชอบทำ drill เกี่ยวกับการตีที่มี สอง แบบให้เป็นทางเลือกของท่านผู้ชมบางทีท่านผู้ชมอาจจะไม่ชินกับการตี in out หรืออาจจะไม่ชินกับ out in อันนี้เป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมไปลองทำดูนะครับ ว่าแบบไหนที่เรานำมาลองใช้แล้วผลงานเราจะดีที่สุดนะครับยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมครับ และนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ